สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิหุ้นนิเคอินะคะทุกคนเช้าบ่ายวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกท่านค่ะ วัน วันจันทร์นะคะทุกคนวันนี้นะคะ คนใจลืม ใจลืมวงนะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่เคยไม่ชอบเลยนะคะทุกคนก็รอดู เลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะไปรับชมวันที่สิบสี่ก่อนวันศุกร์ว่าเข้าหรือหลุดพี่น้อง วันที่สิบสี่นะคะใจให้เด่นสองและหนึ่งนะคะทุกคนขามาเก้าหนึ่งสองศูนย์เก้าเด่นมาทั้งสองและหนึ่งเข้าคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนมาตกกลับหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาหนึ่ง รอบบ่ายใจให้แปดและเจ็ดมาสามหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเด่นมาเจ็ดเข้าคู่ตัวกลับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เลขเด่นประจำวันมาเลขหนึ่งรอบบ่ายนะคะทุกท่านขาเปลี่ยนจึงใดพี่น้องได้บอนะคะทุกคนน่าจะได้กันอยู่นะคะทุกคนหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะค่ะ วันที่สิบเจ็ดถ้าอยากตามต่อก็ตามต่อได้ถ้าอยากหยุดพักก็หยุดพักได้นะพี่น้องเพิ่นเข้าต่อกันมาหลายมือ แอดแอดมินก็กลัวหลุดนะคะทุกคนใจกลัวหลุดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับนะคะวันที่ สิบเจ็ดนะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้ดูที่หนึ่งและศูนย์เรามาดูความน่าจะเป็น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งวันนี้ตัวเลข เข้าป่านะคะทุกคนค่ะตัวเลข ตัวเลขหน่อยโตจับยากพี่น้องศูนย์ค่ะทุกคนศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะใครไม่อยากตามก็ไม่ตามก็ได้นะคะทุกคนค่ะแอดมินกับโบมักได้เลขมือนี้ก็แล้วแต่มักเนาะค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะทุกคนค่ะศูนย์ค่ะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เก้าค่ะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าแปดแปดเก้า แต่ว่าแอดมินมักเลขเก้าพี่น้อง มักเก้าสี่กับเก้าสามกะแล้วแต่พี่น้องมักเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องมักกะค่อยตามใจพี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านเด้อค่ะเด้อคู่ตัวเด่นวันนี้หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะทุกคนเลขศูนย์เบิ้ลทุกคนวันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะถ้าไม่ชอบศูนย์ศูนย์ให้ เอฟ ซี รอดูเลขเบิ้ลประจำวันได้เผื่อชอบนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นก่อนหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์กับเก้ารอบบ่าย ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เก้าก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนยัดท่านอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข สองและเจ็ดนะคะทุกคนวันจันทร์เบิ้ลประจำวันคือสองสองกับเจ็ดเจ็ด เลขสองกับเลขเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกท่านค่ะเด่นรอบเช้าหนึ่งและศูนย์เด่นประจำวันสองและเจ็ดเป็นหนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะศูนย์ค่ะศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะทุกคนวันจันทร์นะคะศูนย์สองกับศูนย์เจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถใช้ได้ทั้งวันจันทร์เลยนะคะทุกคนถ้า เอฟ ซี ชอบนะคะศูนย์รอบบ่ายก็ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะทุกคนค่ะเก้าค่ะ เก้าสองสองเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคะมีคู่ใดมักบ่พี่น้อง ชอบตามไม่ชอบผ่านเด้อพี่น้องสถิติกับมีเข่าไม่หลุดค่ะพี่น้องคะ ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันขึ้นอยู่กับดวงนะคะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสุขๆมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ